ครับ
เจอกันอีกรอบฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสียงหล่อไหมเสียงหล่อมากเลยเนาะ
สวัสดีวันพุธ
อ่ะสวัสดีวันพุธนะฮะแน่นอนนะครับการมาของคุณสองคนในครั้งนี้ครับก็คือคุณได้เป็นนะครับ
ครับ
brand muse นั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างทั้งสองคนครับเดี๋ยวขอเริ่มจาก คุณซีพฤกษ์ก่อนเลย
คุณซี
คุณซี
คุณสี่คุณนะฮะเรียกคุณ
เริ่มจากคุณซี
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆฮะที่ได้เป็น muse ของทาง divana Perfume Oil นะครับผมซึ่ง เรารู้จักอย่างที่พี่เขาบอกเรารู้จักมา 10 กว่าปีแล้วครับผมได้มีเข้าใช้บริการ divana Spa ด้วยคือ divana เขาทำหลายอย่างมากก็ เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำหอมที่มีความผ่อนคลายที่เหมือนสปาเรารู้สึกดีใจครับผมแล้วก็
ครับผม
เราก็ชอบแบบว่าฉีดน้ำหอมอยู่แล้วครับผม
ครับผมนะ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็น muse ในวันนี้
ครับผมนะฮะนุนิวอะไรฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจเหมือนกันครับdivana อาจจะไม่รู้จักผมนานเท่าเฮีย <laughs> เพราะว่าเฮียก็ ไม่มีอะไรครับ นั่นแหละแต่ก็
อ่า
ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็น brand muse ของทาง divana เพราะว่าคือเขาหลากหลายมาก
ครับ
มีทั้งน้ำหอม มีทั้งคาเฟ่ มีทั้งสปาด้วย ซึ่งผมชอบกลิ่นนี้มาก ๆ เลยเป็น Sunrise Series แล้วความหมายดีมาก ๆ เหมือนเป็น
ครับผม
แสงแรก
ฮะ
ซึ่งคำว่าแสงแรกคือมันตีความได้หลายอย่างมาก ๆ คือมันทั้งอบอุ่น คือมันทั้ง
สดชื
สด่ชื่นแบบเหมือน
น
feel ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
ครับด้วยกันเลยเนาะเวลาใช้นะฮะ
<laughs> ฮะ
ก็คือนี่ไงเวลาใช้เพราะว่ากลิ่นนี้ก็คือคิดออกมาเพื่อคุณสองคนเลยแบบเสมือนเป็นตัวแทนของคุณทั้งสองคน
เหมือนฉีดแล้วต้องไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน
จริง
ด้วยกันตอนเช้าใช่ไหม
คือผม ผม ผม
เดี๋ยวขออนุญาต translate ด้านหน้านิดนึงนะฮะ所以呢，现在呢，他说他们两位真的是十分的荣幸能成为呢 divana 的这个 brand muse 了。另外的话呢，也是divana 已经拥有了过于25年的历史，真的在泰国这边。好，另外的话呢，我们的这款的香水特定呢，就是为他们两个人设计出来的。当你们使用的时候，就是想到他们两个，对不对？
ด้วย
โอเค 对นะฮะถูกต้องนั่นเองนะครับ
ด้วย